หน้าจอ 7 นิ้วรุ่นใหม่ จากแบรนด์ ALPINE iLX-W670E ในราคาที่ย่อมเยาคุณภาพเสียงดี มาพร้อมการใช้งานที่เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยคุณภาพแบบจุใจ ALPINE การใช้งานเป็นยังไงกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ Apple CarPlay ข้อมูลต่างๆของ iPhone เครื่องนี้ก็จะมาขึ้นแสดงด้วยจะเป็นเบอร์โทรและข้อมูลต่างๆ ใช้งานผ่านสาย USB รองรับ Google Map Line และแอปอื่นๆ อีกมากมาย ส่วนระบบ Android อย่าน้อยใจไปครับ เครื่องนี้รองรับ Android Auto อีกด้วย สามารถเล่นแอปได้หลากหลายพร้อมฟังก์ชันอีกมากมาย เช่นแผนที่นำทางข้อมูลเครื่องโทรศัพท์ Android จะแสดงในจอ ALPINE และสามารถใช้คำสั่งเสียงพูดรองรับภาษาไทย สิ่งสำคัญจอ ALPINE ตัวนี้สามารถปรับ EQ ต่างๆ ได้ให้มีเสียงที่ไพเราะในรถของคุณ ลูกค้าสนใจติดต่อได้ที่ P1 นครศรีธรรมราช โทร 098-6760711 เจอกันคลิปใหม่ครับ